ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับกลับเข้าสู่สถานี YouTube ประจำวันนะครับ กับช่องทีเด็ดฟุตบอลคนอยู่กับเจ้าบายน้ามูมูนะครับ วันนี้ก็เช้าวันอาทิตย์ที่ 5 นะครับ มกราคม 68 นะครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงกับ 49 นาทีนะ ก็มาถึงบทสรุปนะครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ <coughs> รวมถึงอัปเดตราคาต่อรองล่าสุดวันนี้นะครับ ก่อนเที่ยงเนาะ เมื่อคืนนี้นะผมบอกแล้วนะครับ <laughs> ว่าไอทีมเยือนเนี่ยนิวคาสเซิลเชลซีอาร์เซนอลเนี่ยน่ากลัวนะครับ นิวคาสเซิลเนี่ยเกือบจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ทำไม่ได้นะเพราะว่าสเปอร์เนี่ยออกนำก่อนนะครับนำเร็วแต่ว่าสเปอร์ก็เสียเร็วครับ นำนาทีที่ 4 มั้งนะแล้วก็อีก 2-3 นาทีถัดมานิวคาสเซิลก็ตีเสมอได้ แล้วก็มาอาศัยความผิดพลาดของกองหลังสเปอร์ได้ประตูชัยนะครับ ถึงแม้ว่าครึ่งหลังสเปอร์จะพยายามแล้วพยายามอีกนะครับ แต่ว่าด้วยตัวนักเตะด้วยสภาพร่างกายเนี่ยสเปอร์มันไม่ไหวนะครับ นี่คือความแปลกว่า ทำไมราคามันจึงก่อนเตะเนี่ยมันจึงไหลไปเป็นครึ่งควบไปเป็นลูกเลยนะครับ ก็ทัศนะคู่นี้ผมก็ เอาเสียงส่วนใหญ่ของเพื่อนๆด้วยครับก็ไปสเปอร์กันเมื่อคืนก็โดนไปนะครึ่งหนึ่ง แล้วก็ไปตีกลับมาได้นะครับ ในคู่เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ครับไล่ถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ <coughs> เพราะงั้นเราไปสรุปผลกันเลยนะครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลบุกไปชนะสเปอร์ 2-1 นะครับ แล้วก็เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับก็ไล่ถล่มเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 4-1 นะครับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับถึงแม้จะบุกไปนำคริสตัลพาเลซก่อนในครึ่งเวลาแรกครับแต่สุดท้ายแล้ว 90 นาทีจบลงคริสตัลพาเลซเสมอเชลซี 1-1 นะครับ แล้วก็มีแอสตันวิลล่านะครับทำได้แค่เฉือนชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป 2-1 บรอนมัดยังคงเป็นทีมที่เก่งในบ้านนะครับก็เฉือนเอาชนะท็อฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไป 1-0 แล้วก็ราคาแปลกๆของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ซึ่งบุกไปต่อบ๊วยแค่หน้าปอแต่สกอร์ที่ออกมาเนี่ยก็ต้องบอกแล้วนะครับว่าเซาท์แฮมป์ตันนะครับคือ สมาชิกในเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษแน่นอนครับฤดูกาลหน้าไม่ไหวจริงๆนะครับ เบรนท์ฟอร์ดบุกไปถล่มเซาท์แฮมป์ตัน 5-0 นะครับ ในขณะที่คู่ดึกนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับมาทรงดีเหมือนเชลซีเลยนะครับครึ่งแรกสามารถออกนำไบรตันไปได้ 1-0 แต่พอจบเกม 90 นาทีนะครับไบรตัน 1 อาร์เซนอล 1 นะครับ เพื่อนๆก็ดู สถานการณ์ของพลี่ๆนะครับหงแดงลิเวอร์พูลเนี่ย เป็นใจอย่างมากครับบรรดาทีม ที่ไล่กวดตามเนี่ยต่างสะดุดหัวขมำล้มกันระเนระนาดนะครับ ลิเวอร์พูลก็ไปตามฟอร์มของพวกเขาก็ ถึงชัยได้ไม่ยากนะครับ ก็เรียกได้ว่า บริษัทรับพนันเนี่ยน่าจะ <laughs> ปิดรับแทงปิดรับลงทุน ที่จะให้ลิเวอร์พูลเป็นแชมป์แล้วมั้งหรือไม่งั้นก็ปรับ rate ที่ลงทุนมากๆได้น้อยๆแล้วแหละเพราะว่ามันไม่น่าพลาดแล้วนะครับเพราะว่า ทีมตามหลังอ่ะไม่ไหวนะครับไล่ไม่ไหวนะครับ ทีนี้ไปในศึกเกาโชซีเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้นะครับ เวเนเซียนะครับก็เสมอกับเอมโปลีไป1-1นะครับ ในขณะที่นาโปลีฟอร์มยังแรงไม่เลิกนะครับ บุกไปเอาชนะทีมแกร่งอย่างฟิออเรนติน่าถึงบ้านเลยครับ3-0นะครับ แล้วก็คู่ดึกอูดิเนเซ่ครับก็ทำได้แค่เสมอกับเวโรนา 0-0 นะครับทั้งที่เวโรนาเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแซงเอเตียนนะครับ ก็หักปากกาเซียนนะครับไล่ถล่มแรงไป3-1นะครับ ในขณะที่ลีวนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับน้องไป1-1โอลิมปิกลียงครับก็ทำได้แค่เฉือนมงเปริเย่ไป 1-0 นะครับเพราะงั้นเมื่อคืนนี้ ในลีกเอิงฝรั่งเศสบอลต่อตายทั้ง3คู่นะครับ โปรตุเกสซุปเปอร์ลีกนะครับโมไลเลนเซ่นะครับก็เสมอกับ AVS ไป1-1เบนฟิก้านะครับก็พลิกล็อกแพ้ให้กับบราก้าคาบ้านเลยครับ1-2นะครับ อาลัวก้าบุกไปเอาชนะบาวิสตาที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนไป3-1นะครับ เดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษยังคงมีคู่ล็อกถล่มหลายคู่นะครับ มีเบอร์ลี่นะครับที่ฉวยโอกาสเนี่ย เล่นเร็วเตะเร็วทุ่มครึ่งเนี่ยไปบุกไปเอาชนะกุหลาบเพลิงแบล็กเบิร์นโรเวอร์ถึงอีวูดพาร์คครับ1-0สวอนซีเสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน1-1สโต๊กซิตี้ครับแหมต่อแพงเหลือเกินต่อเป็นลูกนะครับ แต่ปรากฏว่าทำอะไรไม่ได้ครับเสมอกับบ๊วยไปแบบจืดชืดนะครับ0-0นะครับเสมอกับพรีมัสนะครับ ยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับสะดุดแล้วนะครับ ก็บุกไปเยือนอันดับ22อย่างฮันนะครับทำได้แค่เสมอไป3-3นะครับโอ้โห แล้วก็เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับก็ฉวยโอกาสครับ บุกไปเฉือนชนะวัตฟอร์ด 2-1 นะครับ มิดเดิลสเบอร์ครับเอาอีกแล้วมิดเดิลนี่ต่อเป็นลูกครับทำได้แค่เสมอกับรองบ๊วยคาร์ดิฟซิตี้ไป1-1บริสตอลซิตี้ครับก็เฉือนชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป1-0เจ้านกคูกเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ครับก็ทำได้แค่เสมอกับมิลวอลไป2-2นอริชซิตี้เฉือนชนะโคเวนทรี2-1แล้วก็เปรสตันนะครับก็ทำได้แค่เสมอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดไป1-1นะครับ ในโคปาเดเลนะครับ <coughs> เรียวเบติสบุกไปเฉือนชนะอูเอสกา1-0 โอซาซูน่าก็บุกไปเฉือนเอาชนะเตเนริเฟ่ไป2-1นะครับ ในขณะที่เซบีย่าครับหมดรูปเลยหมดฟอร์มเลยครับ บุกไปโดนอัลเมเรียไล่กระทุ้งไป4-1นะครับ ในขณะที่เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะครับ ต่อ2ลูกครึ่งนะครับเมื่อคืนไม่ใช่ปัญหานะครับ บุกไปไล่ถล่มบาบาโต <laughs> 4-0นะครับ ในขณะที่ตามหมีแอตเลติโกมาดริดเนี่ยโอ้โหทำท่านต่อเจ็บปวดนะครับ บุกไปทำได้แค่เฉือนชนะมาเบล่าไป1-0แล้วก็แอตเลติกบินเบาครับก็บุกไปทำได้แค่เสมอกับโลโกเยสไป0-0นะครับ ลีกเดอฝรั่งเศสนะครับลีกเดอฝรั่งเศสนี่ แกงกองครับเสมอกับดันเคอร์ไป1-1เม็ดนะครับก็เสมอกับปัว FC ไป 0-0 โอ้โหเม็ดครับทำเรื่องเลยนะครับ แล้วก็จ่าฝูงอย่างลอริยองครับ บุกไปโดนลาวาวกระทุ้ง 2-0 นะครับ เพราะฉะนั้นในลีกเดอร์เนี่ยก็ต้องบอกว่าบอลต่อตายหมดอีกเหมือนกันนะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกนะครับ อิสตันบูลบูยูเชคครับบุกไปเฉือนชนะอาดาน่า1-0 อียุปสปอร์นะครับบุกไปถล่ม อันตยาสปอร์ครับ4-1จ่าฝูงอย่างกาลาตาสลายครับทำได้แค่เฉือนชนะกัตเต็บไป 2-1 ซัมซันสปอร์นะครับก็เอาชนะแทบซอนสปอร์ไป2-1นะครับ สกอตแลนด์แชมเปี้ยนชิพนะครับควีนส์ปาร์คนะครับก็เอาชนะลิฟวิงสตันรองจ่าฝูงไป 2-0 นะครับ ไอยูไนเต็ดเอาชนะเลดโรเวอร์ 3-0 ดันเฟิร์นลินนะครับบุกไปเอาชนะแพทริกทิสเซนไป4-1นะครับ ส่วนคู่กินนอกมอร์ตันกับแฮมิลตันเนี่ยก็เลื่อนการแข่งขันออกไปนะครับ กัฟคัพรอบชิงชนะเลิศนะครับ โอมานนะครับก็แพ้ให้กับบาเลนไป1-2นะครับโอ้โหเสียดายนะทั้งที่โอมานขึ้นนำก่อนครับในครึ่งเวลาแรก 1-0 นะครับ ออสเตรเลียเอลีกเมื่อวานนี้ครับเสมอทั้ง2คู่สกอร์เดียวกันเลยนะครับ นิวคาสเซิลเจ็ตก็เสมอกับซิดนีย์ FC ไป2-2แล้วก็ เมลเบิร์นวิกตอรี่ครับก็เสมอกับเวสเทิร์นซิดนีย์ 2-2 เหมือนกันนะครับ ก็ทั้ง2คู่ สกอร์สูงแรกมาทั้ง2คู่นะครับส่วนทัศนะที่หน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มไลน์สมาชิกเนี่ย เราอยู่กันที่คู่แรกครับนะเจ็ตกับซิดนีย์ครับยิงนาที 45 <laughs> เรียกว่าหลายท่านบอกว่าโอ้โหนะ ฉี่เล็ดฉี่ลาดกันเลยทีเดียวนะครับ ไทยแชมเปี้ยนชิพ T2 นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเกษตรศาสตร์ FC ครับนำก่อนแต่ก็สุดท้ายแล้วไม่ได้แต้มเลยครับแพ้ให้กับจันทบุรี FC ไป1-2 นครศรียูไนเต็ดครับไล่ถล่มโปลิสเทโลไป 4-0 จ่าฝูงอย่างแพร่ยูไนเต็ดครับเล่นในบ้านก็แพ้ให้กับลำปาง FC 1-2 ชัยนาทฮอลบินนะครับก็แพ้ให้กับพัทยายูไนเต็ดไป0-2 นะครับ ในขณะที่คู่ตราด FC กับสมุทรปราการซิตี้ครับก็เลื่อนการแข่งขันนะครับ นั่นคือผลเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้นะครับส่วนค่ำคืนวันนี้ก็ยังมีจัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวันนี้ <laughs> น่าจับตามองมากครับนะ คู่ดึกนะครับคู่ดึกนะส่วนคู่ หัวค่ำเนี่ยฟูแล่มนะครับเล่นในบ้านเป็นต่ออิปสวิชทาวน์1ลูกนะครับ คู่ดึก 5 ทุ่มครึ่งนะครับเป็นศึกแดงเดือดซึ่งไม่รู้ว่าวันนี้ หลายท่านก็มองว่าสกอร์มันจะหลุดลุ่ยหรือเปล่านะครับ หงแดงลิเวอร์พูลนะครับจ่าฝูงวันนี้ได้เล่นในแอนฟิลด์นะครับรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ลิเวอร์พูลเป็นต่อลูกครึ่งควบ2 <laughs> ตอนนี้ <laughs> ไม่รู้ว่าสกอร์จะตามหลอกหลอนอีกหรือเปล่าครับ 70-80 เนี่ยนะ เกาโชซีเรียอิตาลีนะครับ 6 โมงเย็นกับ 30 นาทีนะครับ มอนซ่าเล่นในบ้านเป็นต่อชาวเกาะกายาลีปอปานะครับ 3 ทุ่มเลเช่เจอกับเจนัวราคาเสมอนะครับเลเช่10ได้8นะครับเจนัว10ได้10นะ 6 ทุ่มนะครับโตริโนเล่นในบ้านเป็นต่อปาม่าครึ่งลูกนะครับ แล้วก็คู่ดึกครับตี 2:45 นะครับ หมาป่าโรม่าเล่นในบ้านเป็นต่อลาซิโอนะครับราคาเสมอนะครับ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ3 ทุ่มมี3คู่นะครับ ลองเล่นในบ้านเป็นต่อตูลูสครึ่งลูกนะครับ แบลดจะบุกไปต่ออองเช่ปอปาแล้วก็สตาร์บูครับเฝ้าบ้านเป็นต่อโอแซผู้มาเยือนครึ่งลูกนะครับ ในขณะที่คู่ดึกตี 2:45 นะครับ ลองจากฝูงอย่างโอลิมปิกมักเซเล่นในบ้านเป็นต่อเลออาฟลูกครึ่งนะครับ ฝรั่งเศสซุปเปอร์คัพนะครับ 5 ทุ่มครึ่งนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงเจอกับโมนาโกที่สนามกลางนะครับเขายกให้ปารีสเป็นต่อ1ลูกเลยโอ้โห นะ แชมเปี้ยนชิพอังกฤษเหลือคู่หนึ่งนะครับ4 ทุ่มนะครับซันเดอร์แลนด์เล่นในบ้านเป็นต่อปอร์ตสมัธ1ลูกนะครับ โคปาเดเลยังมาเรื่อยๆครับโคปาเดเล6โมงเย็นมี2คู่นะครับ เอลเช่นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อลาสพามัดราคาเสมอ แล้วก็เรียวบายาโดลิดนะครับจะบุกไปต่อโอเลนเซ่ครึ่งลูกนะครับ อีก3คู่เตะในเวลาเดียวกันนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะ เรียวโซซิดัดบุกไปต่อ พอนเฟอร์ดาลีน่าครับ1ลูกแล้วก็เซตาบิโก้ครับบุกไปต่อลาซิ่งซันตาแดครึ่งลูก เลกาเนสบุกไปต่อคาทาเกนาครึ่งลูกนะครับโอ้โห หวาดเสียวหมดเลยนะบอลต่อในโคปาเดเลนะ โปรตุเกสซูเปอร์ลีกครับ 4 ทุ่มครึ่ง ซานตาคาร่าเล่นในบ้านเป็นต่อฟาเลนเซ่ครึ่งควบลูกนะครับ ตี 1คาซาเพียครับเล่นในบ้านเป็นต่อฟามาริเคาปอปา แล้วก็คู่ดึกนะครับตี 3:30อามาดอร่าครับเล่นในบ้านเป็นต่อเอสโตริลปอปานะครับ สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับ1ทุ่มเนี่ย กลาสโกเรนเจอร์ครับจะบุกไปต่อฮิเบอร์เนียน1ลูก 3 ทุ่มครึ่งมาเทเวลเล่นในบ้านเป็นต่ออาบดีนราคาเสมอ 4 ทุ่มมี4คู่นะครับจ่าฝูงอย่างกลาสโกเซลติกครับซึ่งนัดที่แล้วเนี่ย ทำศึก ดาร์บี้แมตช์ <laughs> กับเรนเจอร์แล้วก็แพ้ไปหลุดลุ่ยครับวันนี้ได้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ย เป็นต่อผู้มาเยือนอย่างเซนเมเลนถึง2ลูกครึ่งนะครับดูว่าจะไล่ถล่มเอาคืนใช่ไหมได้ไหมนะ ดันดียูไนเต็ดครับเล่นในบ้านเป็นต่อฮาร์ดราคาเสมอ คิวมานอกเล่นในบ้านเป็นต่อลอสเคาน์ตี้ครึ่งควบลูก ปิดท้ายด้วยเซนต์จอห์นสโตนนะครับเล่นในบ้านเป็นต่อดันดี FC ราคาเสมอนะครับ ตุรกีซุปเปอร์ลีกครับมี3คู่นะครับ 5 โมงเย็นกับ30นาทีเนาะคาซิมบาซ่านะครับเล่นในบ้านเป็นต่อกาเซียนเต็ปครึ่งลูก 2 ทุ่มนะครับโบดุมสปอร์นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเคซิลิสสปอร์นะครับปอปา แล้วก็5ทุ่มนะครับรองจากฝูงนะครับเฟเนบาเช่ครับ เล่นในบ้านเป็นต่อฮาเตสปอร์2ลูกครึ่งเลยครับโอ้โห ลีกทูอังกฤษนะครับมี4คู่เตะพร้อมกัน4ทุ่มนะครับ ครูอเล็กซานด้าครับเล่นในบ้านเป็นต่อบอมลี่ปอปา จอมโหดวิมเบิลดันนะครับจะบุกไปต่อฟีดวูดทาวปอปา เชสเตอร์ฟิลด์ครับเล่นในบ้านเป็นต่อจิลลิงแฮมครึ่งควบลูก แล้วก็นิวพอร์ตเคาน์ตี้ครับเล่นในบ้านเป็นต่อมอร์แคมป์ราคาเสมอนะครับ วันนี้ แฟนบอลทีมชาติไทยเราเนี่ย <laughs> น่าจะใจจดใจจ่อกับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติอาเซียนนะครับ อาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 นะครับ ทีมชาติไทยเราจะเจอกับทีมชาติเวียดนามครับ นัดที่แล้วเนี่ยบุกไปเยือนเวียดนามแล้วก็บุกไปแพ้มา1-2 นะครับ วันนี้ 2 ทุ่มครับไทยต้องชนะอย่างเดียวครับจะชนะสกอร์เท่าไหร่ก็ต้องชนะนะครับ ไทยเป็นต่อแค่ปอปาเท่านั้นเองครับโอ้โหต่อน้อยมากนะครับ วันไปเยือนเวียดนามอ่ะเวียดนามต่อครึ่งลูกนะครึ่งลูกครึ่งควบลูกเลยนะ ไทยแชมเปี้ยนชิพ T2 นะครับ6โมงเย็นมี2คู่นะครับ มหาสารคาม FC ครับเล่นในบ้านเป็นต่ออยุธยายูไนเต็ดปอปา บางกอก FC นะครับเล่นในบ้านเป็นต่อเชียงใหม่ยูไนเต็ดครึ่งลูก6โมงครึ่งนะครับเป็นชลบุรี FC ครับ เล่นในบ้านเป็นต่อพลังการ FC ครึ่งลูกนะครับแล้วก็ปิดท้ายที่1ทุ่มนะครับ ศรีสะเกษยูไนเต็ดจะบุกไปต่อสุพรรณบุรี FC ครึ่งควบลูกนะครับ ก็มีหลากหลายรายการมีหลากหลายลีกหลากหลายอารมณ์นะครับก็ ดูกันค่อยๆดูกันนะเยอะทีเดียวนะครับแต่ยังไงก็อย่าลืมครับ รวมใจกันครับเชียร์ทีมชาติไทยเรานะ2ทุ่มนะครับ2ทุ่มเนาะ ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดคอมเมนต์มาคุยกันที่หน้าช่องนะครับส่วนท่านไหนต้องการสนับสนุนกันนะครับช่วยเหลือกันก็สามารถแอดไลน์มาสมัครสมาชิกได้นะครับ ก็แอดมาได้ที่ Line ID นะครับ ทีเด็ดน้ำมูนะครับ TDET นะครับ NAMOO นะครับ ทีเด็ดตรงตัวเลยนะแล้วก็น้ำมูนะครับ NAMOO นะครับประมาณนี้นะครับส่วนบทวิเคราะห์วิจารณ์เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ ช่วงนี้ก็ลาไปก่อนครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ